สวัสดีครับมาแล้วครับอาจารย์บอยโหราวาไรตี้นะครับวันนี้เรามาจะอ่าเรามาอัปเดตดวงประจำสัปดาห์กันนะฮะท่านผู้ชมนะครับเริ่มจากคนที่เกิดวันอาทิตย์ก่อนนะฮะแต่อย่างอื่นฮะผมต้องบอกก่อนนะวันนี้ผมใช้ไพ่ทาโร่แบบวงกลมนะฮะเริ่มแรกสุดเรามาดูกันฮะว่าคนเกิดวันอาทิตย์นะครับสัปดาห์นี้ดวงเป็นอย่างไรบ้างสุดยอดครับคนเกิดดวงวันอาทิตย์นะฮะสัปดาห์นี้นะคุณไม่ต้องห่วงเลยนะครับผมบอกได้คำหนึ่งเลยว่าทุกสิ่งอันที่คุณหวังทุกสิ่งอันที่คุณต้องการนะครับคุณสามารถได้แน่นอนและที่สำคัญเลยนะครับคนเกิดวันอาทิตย์ถ้าหากแม้นต้องการงานใหม่หากแม้ต้องการติดต่องานใดๆนะครับสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ทองของคุณนะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับคนเกิดวันอาทิตย์นะครับสัปดาห์นี้อย่าลืมนะครับไหว้พระไหว้เจ้าเยอะๆนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าพระเจ้าที่คุณไหว้คุณร้องขอจะนำความสำเร็จมาให้กับคุณนะครับคนเกิดวันอาทิตย์ครับ สุขภาพไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับรวมถึงโชคลาภสัปดาห์นี้คนเกิดวันอาทิตย์โชคลาภมีแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมสรุปง่ายๆคนเกิดวันอาทิตย์นะฮะสัปดาห์นี้ดีในทุกประการนะครับต่อมาคนเกิดวันจันทร์นะครับวันจันทร์สัปดาห์นี้อโลนครับผมบอกว่าโดดเดี่ยวนะฮะทำอะไรก็แล้วแต่ระมัดระวังนะครับจะถูกเพื่อนทิ้งนะฮะอาทิเช่นคนทำงานมีเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมงานอาจจะไม่มาทำงานคุณอาจจะต้องรับงานแทนเขานะครับคนเกิดวันจันทร์นอกจากนั้นแล้วนะครับในเรื่องของความรักผมบอกได้เลยว่าสุดยอดครับนะฮะสัปดาห์นี้คนเกิดวันจันทร์นะครับคุณหากแม้ต้องการที่จะชอบใครรักใครนะครับคุยติดต่อสำเร็จแน่นอนนะครับอีกเรื่องหนึ่งเลยสำหรับคนเกิดวันจันทร์นะครับการเดินทางนะครับช่วงนี้มีความสำเร็จมากครับใครต้องการเดินทางใครต้องการไปไหนนะครับคุณสามารถเดินทางได้อย่างสบายแคล่วคล่องแล้วก็ว่องไวนะครับต่อมาคนเกิดวันอังคารนะครับ แย่นิดนึงครับคนเกิดวันอังคารครับผมต้องสอนหายใจลึกๆเลยนะฮะสัปดาห์นี้นะระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับคุณอาจจะมีอุปสรรคอาจจะมีเรื่องราวที่ทำให้คุณเนี่ยเครียดเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นแล้วคนเกิดวันอังคารถ้าใจถ้าใจดีนะครับผมแนะนำว่าค่อยเป็นค่อยไปค่อยไปแล้วสิ่งใดที่ไม่ดีตัดออกไปจากหัวเรานะครับต่อมาคนเกิดวันอังคารนะครับผมบอกอีกนิดนึงนะครับไพ่อย่างนี้บอกได้เลยว่าสิ่งที่คุณติดขัดถ้าคุณได้ไหว้พระสวดมนต์ถ้าคุณได้ทำบุญคุณได้ใส่บาตรให้กับเจ้ากรรมนายเวรผมบอกได้เลยว่าสิ่งที่มันจะติดขัดสิ่งที่คุณเครียดนะครับมันจะห่างหายและมันจะหายไปได้นะครับและที่สำคัญที่สุดคนเกิดวันอังคารครับหากคุณกำลังรอเอกสารรอสัญญารออะไรก็แล้วแต่นะครับผมบอกได้เลยว่าสัปดาห์นี้ทุกอย่างผ่านฉลุยนะครับเอาละครับจันทร์อังคารแล้วนะครับมาดูวันพุธกันนะฮะว่าสัปดาห์นี้เกิดอะไรขึ้นโอ้ยคนเกิดวันพุธครับความรักเสียแย่มากเลยครับก็บอกเลยบอกว่าสัปดาห์นี้นะรักซ้อนซ่อนรักจะมีปัญหาเรื่องคู่จะมีปัญหาเรื่องความรักนะครับใครที่มีความรักใครที่มีคนรักจะได้รับข่าวที่แย่จะรู้สึกแย่ๆแต่จำไว้นะครับวันพุธครับรักตัวเองเข้าไว้พยายามอย่าเอาความรักเราไปผูกติดยึดกับคนอื่นนะครับและที่สำคัญเลยนะครับเห็นไหมว่าเมินฮะเมินถูกหมางเมินเลยนะฮะสัปดาห์นี้ความรักไม่ดีแล้วนะครับเจ้านายหรือคนที่คุณติดต่อด้วยกลับรู้สึกไม่ค่อยดีนะครับเพราะฉะนั้นทำอย่างไรดีสำหรับคนเกิดวันพุธนะครับผมแนะนำนะครับไปไหว้ขอพรจากพระแม่อุมาเทวีคงจะรู้จักนะครับพระแม่อุมาเทวีนะครับจะทำให้คุณเนี่ยผ่านพ้นอุปสรรคไปได้นะครับต่อมาคนเกิดวันพฤหัสบดีนะครับ ช่วงนี้คนเกิดวันพฤหัสบดีนะครับอาจจะกำลังมองอาจกำลังหาในสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตอยากที่จะทำอะไรก็แล้วแต่ที่โกอินเตอร์วันพฤหัสบดีครับคุณสามารถทำได้ครับคุณหาคุณมองคุณรอไว้ก่อนได้เลยนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเลยนะฮะคนเกิดวันพฤหัสบดีนะครับเดินทางครับสัปดาห์นี้จะมีการเดินทางมากเป็นพิเศษจะไม่ค่อยได้กลับบ้านหรือจะกลับบ้านแบบเขาเรียกค่อนข้างดึกๆค่ำๆเพราะฉะนั้นแล้วระมัดระวังเรื่องการเดินทางกลางคืนแล้วก็พยายามทำร่างกายเราให้แข็งแรงเข้าไว้นะครับอีกจุดหนึ่งสุดท้ายเลยนะครับคนเกิดวันพฤหัสบดีนะครับคนเกิดวันพฤหัสบดีนะครับสัปดาห์นี้ถ้าอยากจะสำเร็จอยากจะได้ดิบได้ดีนะครับผมแนะนำเลยนะครับก่อนออกจากบ้าน หยิบขี้ธูปมานิดหนึ่งผงธูปนะฮะนิดเดียวนะฮะแตะที่หน้าผากแล้วคุณออกจากบ้านคุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการพบปะติดต่อกับทุกผู้ทุกคนนะครับต่อมาคนเกิดวันศุกร์นะครับวันศุกร์สัปดาห์นี้มีอะไรนะครับหมุนเงินครับสัปดาห์นี้มีแต่เรื่องที่ต้องหมุนเงินที่ต้องหาเงินจะต้องจับจ่ายเงินแล้วก็สัปดาห์นี้นะฮะจะทำให้คุณเนี่ยเครียดกับการหมุนเงินนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วคนเกิดวันศุกร์นะครับถ้าเป็นไปได้นะครับไพ่อย่างนี้บอกได้เลยว่าบางสิ่งบางอย่างไม่ควรจ่ายก็อย่าเพิ่งจ่ายและที่สำคัญอีกนิดนึงนะคนเกิดวันศุกร์ครับสัปดาห์นี้ระมัดระวังถูกล้วงกระเป๋าคำว่าถูกล้วงกระเป๋าจะไม่ใช่อาชญากรนะฮะอาจจะเป็นคนอื่นที่อยู่ใกล้ๆใกล้ๆตัวคุณนะครับมาล้วงกระเป๋าคือยืมหยิบยืมเงินขอเงินแล้วเอาเงินคุณไปใช้จ่ายนะครับทำอะไรได้บ้างครับคนเกิดวันศุกร์ครับมีทางเดียวครับพยายามพกเงินให้น้อยๆแล้วก็ทำใจนิดนึงอย่าให้กับใครยืมเงินเราไปละนะครับต่อมาคนเกิดวันเสาร์นะครับ เจ้าแห่งโปรเจกต์มาแล้วครับคนเกิดวันเสาร์นะครับสัปดาห์นี้จะเป็นเจ้าแห่งโปรเจกต์คุณคิดคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่สัปดาห์นี้เนี่ยคุณคิดคุณทำไปเถอะครับเพราะโอกาสสำเร็จของคุณมาถึงแล้วนะครับและที่สำคัญเลยนะฮะคนเกิดวันเสาร์ครับคนที่รอตำแหน่งอยู่คนที่อยากได้ตำแหน่งสัปดาห์นี้ถ้าหากแม้นได้คุยหากแม้นได้ไปพบเจอกับผู้หลักผู้ใหญ่โอกาสเป็นของคุณแน่นอนนะครับวันเสาร์นะครับโอ้โหสองใบเลยนะครับผมให้สองใบแล้วกันนะครับวันเสาร์บอกได้เลยว่าหน้าที่การงานตำแหน่งหน้าที่ช่วงนี้ดีมากเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นแล้วนะครับตั้งแต่อาทิตย์จนถึงเสาร์เนี่ยผมบอกให้กับท่านผู้ชมทุกวันทุกอาทุกเรื่องหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่รู้สึกว่าตัวเองดวงไม่ดีผมแนะนำนะครับทำบุญครับแล้วกรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรสิ่งที่ไม่ดีก็จะได้ผ่านพ้นไปได้เอาละครับสำหรับสัปดาห์นี้นะฮะขอท่านผู้ชมนะครับติดตามเราเนี่ยไปเรื่อยๆแล้วเราจะมีเนี่ยดวงประจำสัปดาห์ให้กับท่านผู้ชมทุกสัปดาห์วันนี้สวัสดีนะครับ